เช็คด่วนค่ะคุณผู้ชมเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการซึ่งจะมีการโอนเงินในวันที่สิบสิงหาคมนี้ใครได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่บ้างโอนตั้งแต่หกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางในครั้งนี้สิบสิงหาคมกางกระเป๋ารอการโอนเงินพร้อมกันทั่วประเทศค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ในการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางสามกลุ่มค่ะเงินเยียวยางวดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าบัญชีวันไหนนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินครั้งนี้ค่ะในวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะเป็นการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะเบี้ยความพิการแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั่นเองค่ะซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่กลุ่มแรกที่จะจ่ายเงินก็คือเงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะตั้งแต่แรกเกิดถึงหกขวบให้กับครอบครัวในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจะได้รับเงินอุดหนุนหกร้อยบาทต่อเดือนค่ะตามมาด้วยกลุ่มเบี้ยความพิการนะคะสำหรับผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปก็จะได้รับอยู่ที่แปดร้อยบาทแล้วก็ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีจะได้รับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาทพิเศษขึ้นมาหน่อยสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอีกสองร้อยบาทกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะนำวงเงินมารวมกันก็จะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยกลุ่มที่สามค่ะคุณผู้ชมก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดในวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็คือหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีหกร้อยบาท เจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับอยู่ที่แปดร้อยบาทแล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไป รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินพิเศษเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินอีกสองเดือนจะไปจ่ายในวันที่สิบเก้าสิงหาคมแล้วก็สิบเก้ากันยายนในการรับเงินก็แบ่งตามช่วงอายุเลยค่ะ หกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีรับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับอยู่ที่สองร้อยบาทแล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปรับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินสำหรับผู้สูงอายุที่ยังคงได้รับสิทธิ์นะคะผู้พิการที่ยังคงได้รับสิทธิ์แล้วก็เงินอุดหนุนที่ยังคงได้รับสิทธิ์ในวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ